น้อมเศียรเกล้าบูชาคุณแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระบรมครูเอกของโลกสำหรับการสนทนาธรรมอันทรงคุณค่าในครั้งนี้ ข้อมูลทั้งหมดที่นำมาเรียบเรียงและวิเคราะห์ ได้รับการสืบค้นและรวบรวมอย่างวิจิตรโดยพระวรวุฒิ โสภณเมธี นิสิตคณะสังคมศาสตร์สาขารัฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย หรือมจรครับ วันนี้เราจะร่วมกันเจาะลึกเรื่องราวของพระมหาเถระรูปหนึ่งในสมัยพุทธกาลที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อการตั้งมั่นของพระพุทธศาสนา ท่านมีนามอุโคตว่าพระอุรุเวลกัสสปะครับ แต่ก่อนที่เราจะเห็นภาพของท่านในฐานะพุทธสาวก ลองนึกภาพตามนะครับว่า ท่านคือเจ้าลัทธิบูชาไฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแคว้นมคธ เป็นหัวหน้าของคณะชฎิลหรือนักบวชเกล้าผมมวยถึง 1,000 รูป เป็นที่เคารพศรัทธาของผู้คนทั้งแผ่นดิน ภารกิจของเราในวันนี้คือการสำรวจจุดเปลี่ยนที่น่าอัศจรรย์ จากจอมกำมังเวทผู้มีทิฏฐิมานะอันแข็งแกร่ง สู่การเป็นพระอรหันต์ผู้ได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดา ให้เป็นเอตทัคคะ หรือเป็นเลือดในทางผู้มีบริวารมากครับ
ใช่เลยค่ะ สิ่งที่น่าทึ่งในเรื่องราวของพระอุรุเวลกัสสปะเถระ ไม่ใช่เป็นเพียงการศึกษาประวัติศาสตร์บุคคลนะคะ แต่ถ้ามองให้ลึกลงไป นี่คือกรณีศึกษาทางจิตวิทยาชั้นสูง เป็นศาสตร์แห่งการเปลี่ยนแปลงมนุษย์ หรือ Science of Human Transformation อย่างแท้จริงเลยค่ะ เรื่องราวนี้ทำให้เราต้องตั้งคำถามนะคะว่า อะไรกันแน่ที่สามารถทลายกำแพงความเชื่อที่ฝังรากลึกที่สุดของคนคนหนึ่งได้ ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนความคิดนะคะ แต่คือการเปลี่ยนตัวตน เปลี่ยนโลกทัศน์ของคนคนนั้นไปทั้งหมดเลย เราจะร่วมกันสำรวจเส้นทางบารมีของท่านตั้งแต่ อดีตชาติอันยาวไกล การเผชิญหน้าครั้งประวัติศาสตร์กับพระบรมศาสดา ไปจนถึงการบรรลุธรรมขั้นสูงสุด ซึ่งทุกเหตุการณ์ล้วนเป็นปัจจัยที่สถาปนาพระพุทธศาสนาให้ตั้งมั่นในชมพูทวีป โดยการวิเคราะห์ของเราจะอ้างอิงจากแหล่งข้อมูลหลักคือ พระไตรปิฎกภาษาไทย ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พร้อมด้วยคัมภีร์อรรถกถา เพื่อให้การสนทนามีความลึกซึ้งและสมบูรณ์ที่สุดค่ะ
น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องการทลายกำแพงความเชื่อ งั้นเพื่อให้เข้าใจถึงรากฐานที่ทำให้ท่านเป็นผู้ยิ่งใหญ่ และมีบริวารมากขนาดนี้ เราคงต้องย้อนไปสู่ปฐมบท คือเรื่องราวในอดีตชาติของท่านก่อนเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะการสั่งสมบารมีเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลายาวนาน ในคัมภีร์อรรถกถาได้บันทึกไว้นะคะว่า เมื่อ100,000 กัปที่แล้ว ในสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตละ ในภพชาตินั้น ท่านอุรุเวลกัสสปะ ได้เกิดในตระกูลมหาเศรษฐีค่ะ วันหนึ่งท่านได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ และได้ทอดพระเนตรเห็นภาพที่ติดตรึงในใจ คือภาพที่พระพุทธองค์ทรงแต่งตั้งภิกษุรูปหนึ่งให้ดำรงตำแหน่งเอตทัคคะด้านผู้มีบริวารมาก
แค่การได้เห็นภาพนั้น ก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ได้ถึงเพียงนั้นเลยหรือครับ
ได้ถึงเพียงนั้นเลยค่ะ เพราะจิตที่ประกอบด้วยศรัทธา เมื่อเห็นภาพอันประเสริฐเช่นนั้น ก็เกิดความเลื่อมใสอย่างยิ่งยวด ปรารถนาที่จะเป็นเช่นภิกษุรูปนั้นบ้างในอนาคตกาล ด้วยแรงปรารถนานั้น ท่านจึงได้กระทำมหาทานแด่คณะสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขต่อเนื่องถึง 7 วัน และในวันสุดท้าย ท่านได้หมอบกราบแทบพระบาทของพระปทุมุตตรพุทธเจ้า พร้อมตั้งปณิธาน คือความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ ว่าขอให้ท่านได้บรรลุตำแหน่งอันประเสริฐนั้นบ้าง ในสมัยของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งในอนาคตค่ะ
คำว่าปณิธานในทางพระพุทธศาสนานี้ มีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่ความปรารถนาทั่วๆไปใช่ไหมครับ
ลึกซึ้งกว่ามากค่ะ ปณิธานในที่นี้เปรียบเสมือนการวางโปรแกรมให้แก่จิต เป็นการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและทรงพลัง เพื่อนำทางชีวิตในสังสารวัฏที่ยาวไกล เมื่อความปรารถนานั้นประกอบด้วยกุศลจิตอันยิ่งใหญ่ ก็จะกลายเป็นแรงผลักดันมหาศาลที่ส่งผลข้ามภพข้ามชาติเลย และแรงผลักดันนี้ก็มาปรากฏชัดเจนยิ่งขึ้น ในอีกภพชาติที่สำคัญมาก คือในสมัยของพระพุทธเจ้า เมื่อ 92 กัปที่แล้วค่ะ
ในชาตินั้นเกิดอะไรขึ้นครับ ถึงได้ส่งผลต่อการมีบริวารมากของท่าน
ในชาตินั้น ท่านได้เกิดเป็นพระอนุชาต่างพระมารดาของพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยน้องชายอีกสองท่าน ซึ่งต่อมาก็คือพระนทีกัสสปะ และพระขยากัสสปะในชาติสุดท้ายนั่นเองค่ะ ทั้งสามพระองค์ได้รับหน้าที่สำคัญยิ่ง คือการเป็นวิยาวัจกร หรือผู้จัดการดูแลการถวายมหาทานแด่พระพุทธเจ้า และพระภิกษุสงฆ์จำนวนมหาศาล ตลอดระยะเวลาพรรษา 3 เดือน ท่านและน้องๆ ได้ร่วมกันบริหารจัดการเครื่องไทยธรรม อาหารบิณฑบาตต่างๆ อย่างไม่ขาดตกบกพร่องเลยแม้แต่น้อย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือการได้ทำหน้าที่บริหารจัดการหมู่คณะใหญ่ ในครั้งนั้นก็เปรียบเสมือนการฝึกฝน ทักษะ การเป็นผู้นำและการดูแลปกครองบริวาร ซึ่งกลายเป็นวาสนาบารมีติดตัวมา จนส่งผลให้ในชาติสุดท้าย ท่านจึงมีความสามารถในการปกครองดูแลผู้คนจำนวนมาก ได้โดยธรรมชาตินั่นเอง
ใช่ค่ะ เป็นอานิสงส์โดยตรงเลยทีเดียว และเมื่อการเวลาล่วงเลยมาถึงปัจจุบันชาติ ในสมัยของพระสมณโคดมพุทธเจ้าของเรา ท่านก็ได้ถือกำเนิดในตระกูลพราหมณ์กัสสปะโคตรอันสูงส่ง พร้อมด้วยน้องชายอีกสองท่าน ทั้งสามได้ศึกษาพระเวทจนเจนจบ แต่ด้วยปัญญาบารมีที่สั่งสมมา ท่านกลับตระหนักว่าศาสตร์เหล่านั้นยังไม่ใช่หนทางแห่งการพ้นทุกข์ที่แท้จริง จึงได้ชักชวนกันสละเรือนออกบวชเป็นชฎิล ตั้งอาสรมอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา โดยท่านอุรุเวลกัสสปะในฐานะพี่ใหญ่ ก็ได้รับการยกย่องให้เป็นหัวหน้า มีบริวารในปกครองถึง 500 รูป สร้างสถานะเป็นที่เคารพยำเกรงไปทั่วทั้งแคว้นมคธค่ะ
และจุดนี้เองที่เรื่องราวทั้งหมดกำลังจะมาถึงจุดพลิกผันครั้งสำคัญ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเพิ่งตรัสรู้ได้ไม่นาน ทรงเล็งเห็นด้วยข่ายพระญาณว่า ชฎิลสามพี่น้องพร้อมด้วยบริวารทั้งหมดนี้ มีอุปนิสัยแห่งการบรรลุธรรม และจะเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระศาสนาในอนาคต การเสด็จไปโปรดของพระพุทธองค์ในครั้งนี้ จึงเป็นการเผชิญหน้าระหว่างโลกียฤทธิ์ของเจ้าลัทธิผู้ยิ่งใหญ่ กับโลกุตระปัญญาของพระบรมศาสดาเลยนะครับ
เป็นการเผชิญหน้าที่น่าศึกษาอย่างยิ่งค่ะ ในคัมภีร์ระบุว่าพระพุทธองค์ทรงแสดงปาฏิหาริย์นานับประการ ถึง 3,500 อย่างเลยนะคะ เพื่อทลายกำแพงแห่งมานะทิฏฐิของอุรุเวลกัสสปะ แต่เราอาจจะมาเจาะลึกในปาฏิหาริย์สำคัญสำคัญที่มีนัยยะเชิงจิตวิทยาซ่อนอยู่ เริ่มต้นจากการปราบพญานาคในโรงไฟค่ะ
เหตุการณ์นี้เป็นอย่างไรครับ
เมื่อพระพุทธองค์เสด็จไปถึงและขอพักค้างแรม อุรุเวลกัสสปะ ซึ่งไม่อยากให้พัก ก็แกล้งบอกว่ามีที่ว่างที่เดียวคือโรงบูชาไฟ แต่ที่นั่นมีพญานาคดุร้ายอาศัยอยู่ พระพุทธองค์ก็ทรงรับคำ ในคืนนั้นพญานาคได้พ่นพิษเข้าใส่ แต่พระพุทธองค์ทรงเข้าเตโชกสิณคือการทำสมาธิจนเกิดพลังงานธาตุไฟที่เหนือกว่า แล้วทรงแสดงฤทธิ์สะกดพญานาคจนสิ้นฤทธิเดชนำไปขดไว้ในบาตรให้ดูในตอนเช้า สิ่งที่น่าสนใจคือ พระพุทธองค์ไม่ได้ทรงใช้ฤทธิ์อย่างอื่น แต่ทรงใช้ไฟ ซึ่งเป็นสิ่งที่เหล่าชฎิลบูชามาตลอดชีวิต แต่ทรงแสดงให้เห็นถึงการควบคุมไฟในระดับที่เหนือกว่าอย่างสิ้นเชิง เป็นการสยบความเชื่อมั่นในสิ่งที่พวกเขายึดถือมาตั้งแต่รากฐานเลยค่ะ
เป็นการใช้สัญลักษณ์ที่ตรงจุดอย่างมากเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเป็นอย่างไรต่อครับ
หลังจากนั้น พระพุทธองค์ทรงแสดงสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น คือการดึงดูดให้เหล่าทวยเทพเสด็จมาเข้าเฝ้าค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่าเหมือนการจัดอันดับพลังในจักรวาลให้เห็นกันจะๆคืนแรกท้าวมหาราชทั้งสี่ซึ่งเป็นเทพผู้คุ้มครองโลก มาปรากฏกายพร้องรัศมีสว่างไสว นั่นเป็นเหมือนการสั่นคลอนความเชื่อมั่นของอุรุเวลกัสสปะในก้าวแรก แต่ท่านก็ยังคิดว่าเราก็เป็นที่นับถือของทวยเทพเหมือนกัน
คือยังคงมีความถือตัวอยู่แม้จะเห็นเทพมาปรากฏกายแล้วก็ตาม
ใช่ค่ะ คืนต่อมาจึงเป็นคิวของท้าวสกะเทวราช หรือพระอินทร์ซึ่งเป็นจอมเทพ รัศมีของพระอินทร์นั้นสว่างกว่าท้าวมหาราชทั้งสี่รวมกันเสียอีก การปรากฏของพระอินทร์ยิ่งตอกย้ำถึงพุทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ แต่จุดที่ทำลายรากฐานความเชื่อของเหล่าชฎิลจนหมดสิ้น คือการปรากฏของท้าวมหาพรหมสหัมบดีในคืนถัดมาค่ะ
เพราะเหตุใดการมาของท้าวมหาพรหมจึงสำคัญที่สุดครับ
พระพรหมคือสภาวะสูงสุดในความเชื่อของลัทธิพราหมณ์และชฎิลค่ะ การที่พรหมซึ่งเป็นสิ่งที่ตนนับถือสูงสุดบัดนี้ กลับมาน้อมไหว้พระมหาสมณะ มันคือการรื้อถอนลำดับชั้นทางจิตวิญญาณและความเชื่อของพวกเขาจนหมดสิ้นเลยทีเดียว เหมือนเป็นการประกาศว่าสิ่งที่ท่านนับถือมาทางชีวิตนั้น แท้จริงแล้วยังอยู่ภายใต้อานุภาพของพระพุทธองค์ ยังไม่นับรวมปาฏิหาริย์อื่นๆ เช่นการแยกแม่น้ำในวันที่ฝนตกหนัก เพื่อแสดงให้เห็นว่าพุทธานุภาพนั้นครอบคลุมทุกสรรพสิ่งมิได้จำกัดอยู่เพียงธาตุไฟเท่านั้นค่ะ
เดี๋ยวสิครับ คือได้เห็นปาฏิหาริย์มากมายขนาดนี้ ทั้งเทพทั้งพรหมมาปรากฏกายให้เห็น แต่ถึงกระนั้นท่านอุรุเวลกัสสปะก็ยังไม่ยอมรับอย่างสิ้นเชิงใช่ไหมครับ ในใจของท่านคิดอะไรอยู่
นั่นคือประเด็นสำคัญที่สุดเลยค่ะ แม้จะเห็นปาฏิหาริย์นับพันอย่าง แต่อุรุเวลกัสสปะก็ยังคงยึดมั่นในทิฏฐิของตนเอง คิดอยู่ในใจว่าพระมหาสมณะนี้มีฤทธิเดชมากจริง แต่ก็ยังไม่ใช่พระอรหันต์เหมือนเรา จุดนี้แสดงให้เห็นสัจธรรมข้อหนึ่งว่า อิทธิฤทธิ์ทางโลกียะเพียงอย่างเดียว ไม่อาจทำลายอัตตาที่ฝังรากลึกได้ ปาฏิหาริย์อาจจะเปลี่ยนกฎฟิสิกส์ได้ แต่ไม่อาจทำลายกำแพงแห่งทิฏฐิมานะของท่านได้ค่ะ
แล้วอะไรล่ะครับที่ทำลายกำแพงนั้นลงได้ในที่สุด
คือสิ่งที่เรียกว่าสัจจะปาฏิหาริย์ค่ะ เมื่อพระพุทธองค์ทรงทราบความคิดในใจของท่านด้วยวารจิต พระองค์จึงได้ตรัสพระดำรัสที่ตรงไปตรงมาและทรงพลังที่สุดว่า กัสสปะ เธอไม่ใช่พระอรหันต์และทางที่เธอปฏิบัติอยู่ก็ไม่ใช่หนทางที่นำไปสู่ความเป็นพระอรหันต์ พระดำรัสนี้ไม่ได้เป็นการแสดงฤทธิ์แต่เป็นการแสดงความจริงที่กระแทกเข้าสู่ใจกลางของอัตตาโดยตรงทำให้อุรุเวลกัสสปะได้สติ เหมือนถูกปลุกให้ตื่นจากความฝันเป็นครั้งแรกในชีวิต ท่านยอมรับความจริงนั้นโดยดุษณี และได้ทำการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ คือการสละเพศชฎิล ลอยเครื่องบริขารลงในแม่น้ำแล้วกราบทูลขอบรรพชาอุปสมบทค่ะ
ภาพที่ท่านลอยเครื่องบริขารลงแม่น้ำเป็นภาพที่ทรงพลังมากนะครับ ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนความเชื่อ แต่มันคือการประกาศเลยว่าตัวตนเก่าของท่านได้ตายไปแล้ว และนั่นก็เป็นสัญญาณให้บริวารที่เหลือตัดสินใจบวชตามทั้งหมด
ถูกต้องค่ะ และหลังจากที่ชฎิลทั้งหมด 1,000 รูปได้บวชในพระพุทธศาสนาแล้ว พระพุทธองค์ได้ทรงนำคณะภิกษุใหม่ทั้งหมดเสด็จไปยังตำบลคยาศีสะ และณที่แห่งนั้น พระองค์ได้ทรงแสดงพระธรรมเทศนาที่ลึกซึ้ง และเหมาะสมกับอุปนิสัยของภิกษุกลุ่มนี้ที่สุด พระธรรมเทศนานี้มีชื่อว่าอาทิตตปริยายสูตร หรือที่รู้จักกันในนาม The Fire Sermon ค่ะ
การเลือกแสดงธรรมโดยใช้หัวข้อเรื่องไฟ ให้กับอดีตนักบวชบูชาไฟนี่คือพระปรีชาสามารถอันยอดเยี่ยมของพระพุทธองค์เลยนะครับ
เป็นพุทธวิธีอันแยบคาย หรือที่เรียกว่าอุบายโกศล ยุพายเคาซาวยะ อย่างแท้จริงค่ะ พระองค์ทรงเลือกใช้สัญลักษณ์ไฟ ซึ่งเป็นสิ่งที่เหล่าภิกษุใหม่คุ้นเคยและบูชามาตลอดชีวิต มาเป็นเครื่องมือในการสอนธรรมะขั้นสูงสุด ในพระสูตรนี้ พระพุทธองค์ทรงเริ่มต้นด้วยพระดำรัสที่สั่นสะเทือนความรู้สึกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งทั้งปวงเป็นของร้อนลุกเป็นไฟ
คำว่าสิ่งทั้งปวงในที่นี้หมายถึงอะไรครับ
ที่เรารับรู้เนี่ยล่ะค่ะ พระองค์ทรงขยายความว่า คืออายตนะภายใน 6 ได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น กายใจ และเมื่ออายตนะภายในเหล่านี้ไปกระทบกับอายตนะภายนอก 6 คือรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และเรื่องราวในใจ ก็จะเกิดการรับรู้ขึ้น กระบวนการรับรู้ทั้งหมดนี้ล่ะค่ะ ที่พระองค์ตรัสว่ามันร้อน
แล้วความร้อนหรือไฟที่เผาผลาญอยู่นั้นคืออะไรกันแน่ครับ
พระพุทธองค์ทรงจำแนกไฟที่เผาผลาญจิตใจออกเป็น3กองใหญ่ ๆ ที่เราคุ้นเคยกันดีค่ะ คือไฟคือราคะ หมายถึงความอยาก ความปรารถนา ความกำหนัดยินดี ไฟคือโทสะ หมายถึงความเกลียด ความขัดเคืองใจ ความไม่พอใจ และไฟคือโมหะ หมายถึงความหลง ความไม่รู้แจ้งในความเป็นจริง ทุกครั้งที่ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง แล้วใจเกิดความชอบ ราคะ หรือไม่ชอบ โทสะขึ้นมา นั่นล่ะค่ะ คือขณะที่ไฟกำลังลุกไหม้อยู่ในใจของเรา
พออธิบายแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ แล้วเมื่อภิกษุทั้งพันรูปได้ฟังธรรมที่เชื่อมโยงกับสิ่งที่พวกท่านคุ้นเคยเป็นอย่างดี จิตของพวกท่านเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างครับ
จิตของท่านได้ดำเนินไปตามกระบวนการทางจิตวิทยาเพื่อการหลุดพ้น 4 ขั้นตอนค่ะ 1. คือเกิดนิพพิทา คือความเบื่อหน่ายอย่างลึกซึ้ง เหมือนคนที่เพิ่งเห็นว่าของเล่นที่เคยรักและหวงแหน แท้จริงแล้วกำลังลุกเป็นไฟและเผาไหม้ตัวเองอยู่ตลอดเวลา 2. เมื่อเบื่อหน่ายจึงเกิดวิราคะ คือความคลายจากความกำหนัดยินดี ไม่ปรารถนาจะเข้าไปยึดถือสิ่งเหล่านั้นอีก 3. เมื่อคลายกำหนัดจิตก็เข้าสู่วิมุตติ คือความหลุดพ้นจากอำนาจของไฟกิเลสเหล่านั้นโดยสิ้นเชิง และสุดท้ายคือวิมุตติญาณทัศนะ คือการหยั่งรู้ด้วยปัญญาของตนเองว่า บัดนี้เราได้หลุดพ้นแล้วโดยสิ้นเชิง การเกิดใหม่สิ้นแล้ว และผลลัพธ์อันน่าอัศจรรย์ก็คือ เมื่อจบพระธรรมเทศนา ภิกษุทั้ง 1,000 รูปก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมกันณที่นั้นเองค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่น่าอัศจรรย์จริง ๆ ครับ แล้วหลังจากที่ท่านอุรุเวลกัสสปะและบริวารบรรลุธรรมแล้ว บทบาทของท่านในฐานะเอตทัคคะผู้มีบริวารมาก ได้แสดงออกอย่างชัดเจนในเหตุการณ์ไหนบ้างครับ
ชัดเจนที่สุดคือเหตุการณ์เมื่อพระพุทธองค์พร้อมด้วยคณะสงฆ์อรหันต์1,000 รูป เสด็จไปยังกรุงราชคฤห์ตามคำมั่นที่ให้ไว้กับพระเจ้าพิมพิสารค่ะ ข่าวการมาของพระพุทธองค์พร้อมกับอดีตชฎิลผู้ยิ่งใหญ่ได้แพร่สะพัดไปทั่ว แต่ประชาชนและแม้กระทั่งพระเจ้าพิมพิสารเอง ก็ยังทรงกังขาอยู่ว่า ระหว่างพระมหาสมณโคดมกับท่านอุรุเวลกัสสปะผู้เป็นอาจารย์ใหญ่ ที่ตนนับถือมาเนิ่นนานนั้น แท้จริงแล้วใครเป็นอาจารย์ใครเป็นศิษย์กันแน่
และท่ามกลางความสงสัยของมหาชนนั้นเอง ท่านพระอุรุเวลกัสสปะเถระก็ได้แสดงบทบาทที่สำคัญที่สุดของท่านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ท่านได้แสดงออกซึ่งความอ่อนน้อมอันยิ่งใหญ่ที่สุด เพื่อดับความสงสัยและทิฏฐิของมหาชน ท่านได้สบศีรษะลงกราบแทบพระบาทของพระบรมศาสดา แล้วลุกขึ้นประกาศด้วยเสียงอันดังว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นศาสดาของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เป็นสาวก แค่นั้นยังไม่พอค่ะ ท่านยังได้เหาะขึ้นไปบนอากาศ แล้วลงมากราบแทบพระบาทอีกถึง3 ครั้ง เป็นการประกาศอย่างชัดเจนที่สุดว่าท่านยอมรับในความเป็นศาสดาของพระพุทธองค์
การกระทำเพียงครั้งเดียวของท่านส่งผลกระทบในวงกว้างขนาดไหนครับ
ใหญ่หลวงมหาศาลเลยค่ะ อาจจะพูดได้ว่านี่คือตัวแปรสำคัญหรือ Key Success Factor ที่ทำให้พระพุทธศาสนาเติบโตอย่างรวดเร็ว และตั้งมั่นในแคว้นมคธได้ เพราะเมื่ออาจารย์ใหญ่ที่ทุกคนนับถือสูงสุด แสดงตนยอมรับว่ามีผู้ที่เป็นอาจารย์เหนือตนเองขึ้นไปอีก ความสงสัยทั้งปวงของประชาชนนับหมื่นนับแสนก็มลายสิ้นไปในทันที ศรัทธาในพระพุทธศาสนาก็ได้ตั้งมั่นขึ้น ในใจของพวกเขาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน การกระทำของท่านจึงเปรียบเสมือนการสร้างสะพานเชื่อม ให้มหาชนได้ข้ามจากฝั่งแห่งความเชื่อเดิม มาสู่ฝั่งแห่งแสงสว่างของพระธรรมได้อย่างแท้จริงค่ะ
เมื่อมองย้อนกลับไปตลอดเส้นทางของพระอุรุเวลกัสสปะเถระ เราจะเห็นภาพการเดินทางที่น่าทึ่ง จากจุดสูงสุดของลัทธิความเชื่อเดิมที่เต็มไปด้วยอำนาจ อัตตาและการควบคุมธาตุภายนอก สู่จุดสูงสุดในพระพุทธศาสนา ที่เต็มไปด้วยปัญญา ความหลุดพ้น และความว่างจากตัวตน เรื่องราวของท่านเป็นเครื่องยืนยันอันประเสริฐว่า อำนาจที่แท้จริงหาใช่การควบคุมธาตุดินน้ำลมไฟภายนอก แต่คือการควบคุมและดับไฟกิเลสอันร้อนรุ่มที่อยู่ภายในใจเราเอง
ถูกต้องที่สุดค่ะ และหากเราเชื่อมโยงคำสอนในอาทิตตปริยายสูตร มาสู่ชีวิตในปัจจุบัน เราจะพบว่าไฟคือราคะ โทสะ และโมหะ ยังคงเป็นสิ่งที่เผาผลาญจิตใจของสรรพสัตว์อยู่ทุกขณะลมหายใจ และหนทางแห่งการดับไฟนั้น ก็ได้ถูกแสดงไว้แล้วอย่างสมบูรณ์โดยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในตอนท้ายนี้ ดิฉันจึงอยากจะขอทิ้งประเด็นให้ได้ขบคิดกันต่อไปนะคะ
เชิญเลยครับ
สามารถทำเช่นนั้นได้จริงแล้ว ลองจินตนาการดูสิคะว่า ศักยภาพที่ซ่อนเร้นอยู่ในจิตของเราเอง ซึ่งรอคอยการฝึกฝนเพื่อดับไฟทุกข์ที่อยู่ภายในนั้น จะมีขอบเขตที่น่าอัศจรรย์และสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้อย่างมากมายเพียงใด